วันนี้เราจะมาใช้ชีวิตในป่าค่ะทุกคน กินอาหารกลางป่าเล่นน้ำตก
แล้วก็เดี๋ยวไปหาปลาดู
ใช่
<laughs> เราจะมีบุญพอที่จะได้ปลาสักตัวไหม
ได้ดูเบ็ดเราสิ
เป็นคนที่ตกปลาไม่ค่อยได้เลยอ่ะ <laughs> เราก็ใส่ชุดกะเหรี่ยงเนียนไปกับพื้นที่เลย
ออกมือโชเฟอร์
<laughs> แล้วชอบนี่มีหมามาด้วย เดินตามต้อยๆเลยอ่ะ
เขาไวมากเลยอะ
<laughs> เราเริ่มขึ้นภูเขามาแล้วนะ แล้วดูหมาวิ่งเร็วมาก <laughs> วิ่งปลอเลยอ่ะ
แซงหน้าเราเลยอะ
มาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้อะไรมาทำอาหารบ้าง อันนี้อะไรเนี่ย
เราจะเติมลิปนะคะ เพื่อที่จะให้ปลากินเบ็ดนะคะ
<laughs> มันเกี่ยวเหรอ
ปากแดงปลามันก็สีมาเด้
อ๋อแบบมันจะมากินปลาของคนสวย
เดินป่าเดินเขาป่าก็สวยก็แซ่บนะคะ เพราะว่าใช้ลิปฟินเวอร์ค่ะ นี
โอ่้
ไม่ได้มีสีเดียวนะ มี7สีค่ะ สนใจสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ใครอยากปากสวยปากแซ่บแบบนี้นะคะทาได้ทุกสีผิวเลยค่ะทุกคนจ้า159 บาท 1 แท่ง 2 แท่งส่งฟรีค่ะ ถ้าไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้เลยนะคะ ปากสวยแล้วเราก็ไปหาวัตถุดิบกันต่อค่ะ
ไปตกปลา
อยู่กลางป่าปากก็ยังงามเด้มาได้ได้นี่
อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย ไปเจอมาจากไหนเนี่ย
นี่ครับในป่าเยอะแยะ
เอ้าเหรอ
อะไรเหรอ
อ๋อใช้ตั๊กแตน นี่ครับ แป๊บเดียวเองจับตั๊กแตนได้แล้วอ่ะ
เชฟโอ
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูว่าได้ไหม
หมามันนี่นะ
หมามันทำให้ปลาตื่น
หมาหรือเรา
หรือเราต้องขึ้นไปอีก
อุ้ยน้ำเย็นมากเลยลูก
ปลาที่เราจะตกคือเขาเรียกปลาเลยนะ ปลาก้าง ปลาก้าง มันตัวใหญ่ขนาดไหนอ่ะ
ตัวก็ใหญ่ครับชอบใหญ่กว่านี้ครับ
อ๋อ ตัวประมาณนี้เอาไปทอดน่าจะดีเนาะ นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ ตรงลำธารนะไปดูบรรยากาศเย็นสบายมากเลยเรา อ๋อ นี่เมโมทำอะไรอ่ะ
หาปลา
อ๋อ นี่ครับเมโมก็จะหาตามซอกหิน
ห้ามถอด เดี๋ยว
มีไหม ได้ก้อนหินมา
ได้ก็ หนักมากไม่ใช่ปลานะหิน
อันนี้แผนกอะไรเนี่ย
แผนกรอดู
แผนกกิน
เป็นกำลังใจให้ไง นี่ค่ะได้ปลาหนึ่งตัวแล้วว้า
โอ้
หุยได้จริงๆด้วย ปลาอะไรอ่ะปลาซิว
อ๋อ มันคือปลาอะไรอ่ะ
ปลาซิว
ได้มาแล้วหนึ่งตัว
เฮ้ย
เฮ้ย อันนี้ก็ได้เหรอ นี่ครับ
กวาดยังไงเหรอ
โอ้ สองตัวแล้ววันนี้
เอาลงสุดเลยเหรอ
โหดูน้ำแบบเย็นสดชื่นมากทุกคน ใครชอบแบบนี้กดบวกหนึ่งมาหน่อย อันนี้เป็นฝายนะครับที่เขาสร้างไว้นะครับ อยู่ต้นน้ำวิสดชื่นมากเลยอ่ะ
สดชื่นมาก หุยน้ำเย็นมากเลยลุงมันจะเป็นดินโคลนปลาที่มีจะเป็นพวกปลาซิว
นี่ครับบรรยากาศข้างในป่านะ สดชื่นมากทุกคนดู จะมีต้นกล้วยเนี่ยน้ำก็จะไหลไปทางนี้นะครับ ยาวไปสุดโน่นเลย ออกมาที่หมู่บ้านนะครับ
หมดแล้วฉันลงปุ๊บปลาหายหมดเลยลูก
<laughs>
ลงมาปุ๊บปลาหายหมดเลย
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนที่ไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้น่าจะปลาตื่นหมดแล้ว ตอนนี้
เมโมไม่เจ็บ
โอกำลังหาตั๊กแตนไปเป็นเหยื่อ อยู่ธรรมชาติเลย
อ๋อผักกูดนี่ที่เราชอบกิน
ผักกูดอ่อนๆ
อ๋อนี่ผักกูดเหรอ
เก็บไหมคะ
ใช่เก็บ
อ๋อนี่ไงผักกูดผักกูด
ผักกูดธรรมชาติ
ที่เรากินเมื่อเช้า
ใช่
เออโอ้ยเต็มเลยนะแถวเนี้ย
มันขึ้นตามลำห้วยอ่ะ
นี่ครับยอดอ่อนๆมัน
เอาไปทำอะไรคอมเมนต์มาหน่อย
คอมเมนต์หน่อย
ขอคนละหนึ่งเมนูเมนูผักกูดคอมเมนต์มาหน่อยอ๋อฝ่ายนู้นไล่
เมโมก็จะใช้ อ๋อนี่ครับโอก็จะไล่ไปฝั่งนี้
เราได้ละ
มันมี
เฮ้ยมีเหรอ
ก็แค่ตัวเดียว
อ๋อได้ตัวเดียว
โอ้ นี่ครับได้อีกตัวแล้วส่วนใหญ่ปลาเขาจะไปแอบอยู่ใต้ขอนไม้
ได้ปูแล้ว
โอ้
อุ้ยปูเหรอ
ขอดูหน่อยโอ
โอ้้
ปูภาษากะเหรี่ยงว่าอะไร
แควะ ชะแวะ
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 ปูอะไรนะดาว
ชะแวะปู
<laughs> นี่ครับเราก็เดินตามลำน้ำมาเลยนะเป็นทางที่สะดวกกว่าด้านบน
ใครเปียกไม่เปียกไม่รู้ไมโลเย็นฉ่ำเลย
<laughs>
เล่นน้ำตลอดทางเลยไมโลอ่ะ
นี่ครับอันนี้เป็นเส้นทางที่เราเดินมาเราต้องโอ้ยระวังระวังดาวนี่ครับเราต้องเดินลุยขึ้นไปด้านบนแบบนี้สังเกตเลยว่าเวลาโอเขาหาเนี่ยเขาจะหาบริเวณซอกหินนะครับหรือว่าบริเวณที่แบบคาดว่าปลาจะเข้าไปหลบนี่ครับแล้วก็กวาดต้อนออกมาอันนี้อะไรอ่ะ
โอ้ยปลาซิว
อ๋อ
สามตัว
มีสามตัวปลาซิว
นี่
ปลาซิวได้มาแล้วค่ะทุกคนอันนี้คือปลาซิวใช่ไหมเมโม
ปลาซิว
ปลาซิวค่ะทุกคนนี่ขอคนละหนึ่งเมนูเอาไปทำอะไรกินดีคอมเมนต์มาหน่อยจ้ะนี่ฝีมือน้องโอ
ตอนนี้เราได้นิดหนึ่ง
ตอนนี้เราได้นิดหนึ่งแล้วจะเต็มย่าม
สะสมไว้ก่อน
สะสมไว้ก่อน
เดี๋ยวหลายๆตัวมันก็เยอะขึ้นเดี๋ยวเราจะมาลองหาปลา ในน้ำดูนะเห็นโอทำแล้วอยากลองทำบ้าง
เอาโอสอนโอสอน โอไล่พี่ลุงฉันว่าน่าจะได้ก้อนหินน่ะ
ยกเลยนะ
ครับยกเลยครับพี่
ฉันว่าน่าจะได้หินโอ้โห
อุ้ย
เต็มเลย
ได้ใบไม้เต็มเลย
ไม่แน่ว่ะ
ใบไม้เต็มเลย
ไม่มีเลย
ใบไม้เต็มเลย
พี่เทเดอเทเดอ
อุ้ย พริก <laughs> ได้กบเหรอ
พี่ได้กบ กบมันไม่นี่ค่ะ
อ๋อ
มันนี่ไงกบตัวเล็กๆ
อ๋อ
<laughs> โอเคอย่างน้อยก็ได้กบตัวหนึ่งมันคือแมงอะไรอ่ะ
กินได้ค่ะแต่ไม่รู้ชื่อภาษาไทย
อ๋อ
จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
โอ้นี่ครับมีใครรู้จักบ้าง
แต่มันกินได้ค่ะ
อ๋อ
มีใครรู้คอมเมนต์หน่อย
มีพี่ๆคนไหนเป็นคนกะเหรี่ยงแล้วรู้จักแมงตัวนี้บ้างคอมเมนต์หน่อย
เฮ้ยคล้ายๆจีโซนเนาะ
เออคล้ายๆ
ทุกคนมีใครรู้ว่าตัวนี้ตัวอะไรแมงอะไรคอมเมนต์มาหน่อย
ช่วยคอมเมนต์หน่อยมีพี่ๆคนไหนเป็นคนกะเหรี่ยงรู้บ้างคอมเมนต์หน่อย
อันนี้เราจับได้ในลำห้วยลำธารนะคะเนี่ยในลำธาร
แม่ค่ะ
อ๋อแม่ล่ะ
แม่ค่ะ
แม่ฮา
แม่ค่ะ
แม่ค่า
แม่ค่ะ
แม่ค่า
แม่ค่ะ
แม่ค่าเออไม่รู้
แม่ค่ะ
ค่ะ แม่ค่ะ
แม่ค่ะ
ค่ะ
กา
ค่ะ
กา
<laughs>
แม่กา ถู ไหมอ่ะ
นี่ครับเวลาเมโมเขาสะพายเขาเรียกอะไรนะเมโมข้างหลังเนี่ย
บุงค่ะ
กระบุงอ๋อจะใช้หัวเหรอ
ค่ะ
อ๋อเป็นวิธีสะพายแบบคนกะเหรี่ยงนี่ครับจะใช้หัวสะพายมือจะได้แบบว่างแล้วไปจับนู่นจับนี่ได้โอ้
อุ้ยน้ำตก
โห สวยมาก
สวยมาก
โอ้ย
มาถึงแล้วค่ะทุกคนอันนี้คือน้ำตกนะคะ สวยมาก
โอ้ วิสวยจริง
อะไรโอ
ปลาข้ามตัวใหญ่มาก
ฮะ ปลาก้างตัวใหญ่มากตกใจ
ปลา ตกใจ
เขาตื่นเต้นกับน้ำตกอันนี้ตื่นเต้นกับปลาก้าง
โอ้ อันนี้ตื่นเต้นมากเราเนี่ยโอ้โหน้ำตกสวยมากโอ้บอกช้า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 ปลาก้าง
ปลากาง
ทุกคนเรามาเจอน้ำตกอยู่กลางป่ามาดูค่ะทุกคน
นี่โอเคเดินลุยน้ำไปเลยดาว
มันเป็นดินโคลนทุกคน
อุ้ยสวยมาก
ใครว่าสวยคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ
ห้วยน้ำดั้น
น้ำตกห้วยน้ำดั้งค่ะทุกคน
ห้วยน้ำดั้นโอ้โหว้าวมาก
หุยมาดูใกล้ๆยิ่งสวย
เฮ้ยบอกเลยนะน้ำตกที่นี่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักนะ
ใช่
เออ
นี่เรามากับเมโมแล้วก็โอ
โอ้โหนี่ครับอยู่ที่อมก๋อยนะ อุ้ยสวยมาก
สดชื่นมากค่ะทุกคน
ใครว่าสวยใครว่าสดชื่นกดบวกหนึ่งมาหน่อย
คอมเมนต์มาแล้วก็วันนี้เราจะมาทำอาหารกินที่กลางน้ำตกเลยนะคะทุกคน
นี่ครับวันนี้มากับเมโม
เมโมสาวกะเหรี่ยงตากจ้า
นี่
แล้วก็น้องโอค่ะ
ขอบคุณเมโมมากเลยที่พามาเปิดหูเปิดตา
พามาเปิดประสบการณ์
อุ้ยสวยจริงแบบตอนแรกแบบไอ้นี่เลยนะแบบเห็นครั้งแรกว้าวมาก
ใช่ค่ะ
ใช่
หนูอะเห็นครั้งแรกก็ว้าวมากเหมือนกัน
อุ้ย
แบบว่าหนูไม่คิดว่ามันจะสูงขนาดเนี้ย
ตกใจ
อุ้ยสูงมาก
สูงและสวยในขณะที่เพื่อนว้าวน้ำตกก็จะมีอีกคนหนึ่ง มุ่งมั่นในการหาปลามาก โอ
อันนี้ก็คือชินแล้วไง
อ๋อ
เชฟโอของเรา
เชฟโอเชฟโอ
อันนี้
เจ้าของถิ่น
เจ้าของถิ่นอันนี้เป็นบ้านของโอนะคะ
นี่ครับอยู่ที่อะไรนะอมก๋อย
ใช่
นี่ครับใครว่าสวยบวกหนึ่งมาหน่อย
เป็นยังไง ทุกคนดาวกำลังจะหาปลามาคอมเมนต์หน่อยว่าจะได้ไหม
มาช่วยคอมเมนต์หน่อยนี่ผู้ช่วยเธอดาว
เอาผู้ช่วย
เอาดาวหนึ่งตักให้ชิดขอบนี้แล้วก็ลากไปหาโอ โอเคอ่ะโอเคค่อยๆชิดขอบไว้ชิดขอบไว้ จะได้ไหม อู้ถ้าได้นี่พีคเลยนะดาว อู้น้ำตกสวยมากอะได้ไหม
ไหนอ่ะ
ไม่ได้เลยพี่ใหญ่
โอ้
กิ่งมา
ใบไม้เต็มเลยไม่มี ไม่ได้เลย โอบอกโอหาเองดีกว่า ไปดูโอทำ
ทุกคน สวยมาก
คุ้มมากเลย สุดยอด สวยมากว่ายังไงนะวิ
ตอนนี้ เกกตา
เกเตอร์
เกกตา
เยกตา
เก
เย่
เย่
เก
เย่
งองูค่ะ
เย่
เย่
เก
เย่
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 เก
เย่
เย่
เย่ เย่ มันคำเดียวมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็คือมันเป็นคำที่ออกเสียงยากที่สุด
เป็นคำที่ออกเสียงยากที่คนไทยที่จะออกเสียงไม่ค่อยได้อะ
อ๋อ
เย่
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 เย่เหมือนเมื่อกี้อะค่ะ
<laughs>
เง
คา
กา
คา
กา
คา
คา
<laughs>
กาคาโอ้ยงามแห้ง
งามแห้ง
เออ
สวยมากเย่
เย่ เย่
เย่
<laughs>
มันมาตรงไหนมันมาถึงตรงไหนอ่ะมันก็เย่เย่อยู่
นี่นะครับทุกคนเป็นน้ำตกที่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับยังไม่มีชื่อด้วยซ้ำนะมันอยู่ในหมู่บ้านนะครับ สูงขึ้นไปตรงโน้นเลยธรรมชาติมากครับข้างล่างนี่เงียบมาก ใครชอบบรรยากาศแบบนี้กด+1มาหน่อยอากาศเย็นสบายมากนี่มาถ่ายรูปด้วยกัน